สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fonkaew Channel นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาสอนวิธีการลบลายน้ำของ ZEPETO นะคะทำยังไงนะคะปกติเนี่ยเพราะเราบันทึกเนี่ยมันก็จะมีลายน้ำติดมาด้วยเป็นชื่อ ไอ ดี ของเรา เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่าเนาะ ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ กดเข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเองเนาะ กดเข้าไปเลยนะคะ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้ามาปุ๊บเราก็กดไปที่ตรงนั้นนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะเราจะเรียกว่ายังไงแต่เราก็กดไปเลย ให้เราเนี่ยนะคะ กดเข้าไปที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เลื่อนค่ะ เลื่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ บันทึก คอนเทนต์พร้อมกับ ZEPETO ไอ ดี นะคะ เราก็เลื่อนปิดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สมมุติว่าเราเปิดนะคะ แต่ว่าอันนี้เราทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันเลยไม่ได้ผลนะคะ แต่ปกติมันจะขึ้นเป็น ลายน้ำ ZEPETO นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามันไม่มีลายน้ำแล้วก็คือโล่งๆเลยเนาะ อ่า ลองไปทำกันดูนะคะ ก็คือแบบง่ายมากๆเลยเนาะสำหรับคนที่แบบอยากเอาคลิปลง TikTok แต่ไม่อยากเอาแบบลายน้ำลงไปด้วยนะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ก็คือแบบมันง่ายมากๆอ่ะทุกคนลองไปทำกันดูนะ อันนี้คือเราลองทำอีกครั้งหนึ่งแต่มันไม่ได้ผลนะคะ ก็คือมันมันเหมือนเดิมเนาะ อ่ะก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Fonkaew Channel ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย